ไอ้ด่างไปไหน อ้าว ไปอยู่ไหนกันไม่อยู่กับน้องเลย ฮะ ฮะมาแม่ดิหาแม่ดิ มาแม่ดูดิมาแม่เกาดิ มาดิมาแม่ดูหัวก่อน แม่ดูน้อง อ่ะ อยู่นี่เอง มาเร็ว อืมไม่รักเข้าจังเลยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขากัดเอาอ่ะ น่ะ ชอบเล่นกับเขาเลย ไม่ทำให้นิน แน่ เอารถเอารถมาเอารถมา รถมาเห็นไหมเอ้าเขาเหยียบเอา เนาะ ข้าวเนาะ ด่างนะมันลื่นจริงเลยว่ะ เอาลูกอ่ะ ไป เอาด่างอ่ะ เก่งอ่ะ น้ำลายไหลน้ำลายย้อยเก่งเอ้ยไอเสือไปไหน ฮะไอเสือไปไหนไอ้หนูสองตัวมานี่ ยัง นู่นมานี่สองคนนะ นี่มา แม่แกะก่อนแม่แกะก่อน หนูแกะไม่เป็นหรอกหนูแกะไม่เป็นหรอกแม่แกะให้ แม่บี้ก่อนบี้ข้าวก่อน กินข้าวกินข้าวเราจะเลือกไอ้ด่าง เป็นพี่อะชัดลาด เนาะ ข้าวอ่ะ เอา ดีๆนะอย่าฮื้อใส่น้องนะแม่ตีนะ ฮื้อใส่น้องแม่ตีนะ ขันนะด่าง ด่างเลือกกินกลับก่อน เจ็บเลย เจ็บหู เป็นแผลมาเด็ดเด็ดแล้วไปรัดน้ำทำไมฮะ ต้องไปเดินลุยน้ำทำไม อยู่บนถนนอยู่ข้างๆถนนเป็นลุยน้ำตามไม่ด่าง ด่างพาน้องไปทั่วมึงอะ พอแล้วลูกพอแล้วลูก คนละอันพอ ละอันพอ เดี๋ยวครูก็มาวันเนี้ยครูบอกก็ครูจะมาเดี๋ยวครูเอาข้าวมาให้ แบ่งกันลูก นี่นะแย่งน้องที่ลูก ดาม แย่งน้องกินหมดนะ ทุ่งอะไรเนี่ย ใครเอาทุ่งมาทิ้งเนี่ย โอ้ยพ่นมาตามร่างเต็มเลย ใครเอาม่วงมาเทกองให้เนี่ยม่วงเน่าเนี่ย ไม่กินกันเลยรู้จักกินกันหรอก แม่ไปแล้วแม่ไปแล้วฝนมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเก้ง ได้แล้วห้ามตามนะเก้งนะ รู้ไหม รถมาน่ะ มันจะรถใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะ เป็นแถวเลยรถอะไรเนี่ย ด่างอย่าวิ่งออกไปถนนนะด่างนะ นี่มาแม่นี่ มาแม่นี่ มามาแม่นี่ อือหือไอ้นี่ตัวอิจฉาน้องนะ อิ่มบ้า ฮะ อิ่มไหมได้คนละทุ่งอิ่มไหม แม่ไปตลาดก่อนฝนมานี้แล้ว ฝนมานี้แล้วเนี่ยเห็นไหมเลาะไปนู่นแล้ว แม่เปียกฝนพาไปพาน้องหลบฝนไป ไปพาน้องหลบฝนไป หนี นี่เลย ตีด่างก่อนสิเยี่ยมออกนำหน้าน่ะ นี่มัน เก้งจัดการให้แม่ดิเก้ง จัดการให้ด่างทีน่ะมันจะวิ่งตามแม่น่ะ แม่จะตีมัน อ่าจัดการมันดิ ไป จัดการให้ด่างน้อยดิ คอยวิ่งตามแม่บนถนนน่ะ ไม่ต้องตามหรอกพอแล้วแม่ไม่มีแล้วให้คนอื่นมั่ง อย่าตาม ไม้ก่อนสิไม้ก่อนสิเป็นยังไงวะ ไม้ก่อนยัง ยัง บอกว่าจะตาม บอกว่าจะตาม รถมาเห็นไหม ไม้ตีด่างก่อนสิ ไม้ก่อนสิ แม่บอกว่าอย่าตามเนี่ย เอารถมาเอาเอาเอา ชอบตามนี่ชอบตามนี่ ไปเลยเดี๋ยวนี้ วิ่งเกิดอย่างนี้รถเหยียบตาย ไปเลยนะตามใครตามโดนไม้นะ รู้ไหมใครตามแม่โดนไม้เลยกินแล้วอ่ะ พ้นมานี่เห็นไหม ช้าเวลาอีก เนี่ย มันฟังที่ไหนล่ะเนี่ยฮะ มันฟังที่ไหน ไปเดี๋ยวนี้ ไม้ก่อนเอาไม้ก่อนคราวนี้ตีจริงๆนี่ตีจริงๆ น่ะเขาจะเหยียบเอาไหมน่ะ ยัง ดูที่มัน กลัวที่ไหนอ่ะมันกลัวรถที่ไหนน่ะ
ขอตังค์หน่อยเตีย
มันจะมาขอจะตังค์ถีบรถล้มเลย ซื้อของเต็มรถจะขอแต่ตังยาย โอ้โหทำไมเป็นหมาอย่างนี้เนี่ยฮะเขาบีบแกก็ไม่ยอมหนี เขาบีบแกก็ไม่ยอมหนี ตามทำไมเนี่ยหืม หืม ตามทำไมเนี่ย ฮะ มาโดนไม้อีกนะ คนก็พอคนหมาก็พอหมา